คฤหาสน์บีมกวี ออย อฏิพรณ์ เสีย 500,000 แลกแฝด4ไม่ง่ายแบบที่คิด เสกลูกที่ไหนออกงานแต่ละทีฟาดจุกๆ 20 ล้าน เผยค่าตัวแฝดบีมกวี ออย อฏิพรณ์ สูงขนาดนี้กว่าจะได้แฝด4เสีย 500,000 ไม่ง่ายอย่างที่คิด ออย อฏิพรณ์ ภรรยาของบีมกวี และคุณแม่ของน้องพีและน้องทีเป็นครอบครัวสุดน่ารักที่ประสบปัญหาการมีลูกยาก เนื่องจากมีอายุมากขึ้น ลองมาแล้วหลายวิธีตั้งแต่แบบธรรมชาติ รวมไปถึงปรึกษาคุณหมอทั้ง IUI IVF และแบบ ICSI ที่กว่าจะได้แฝดต้องใช้พยายามสูง และมีค่าใช้จ่ายถึงหลักแสนบาท 4 คนปาไป 500,000 อาจจะมากกว่านั้น เนื่องจากการทำแต่ละครั้งแตกต่างกันไป นอกจากนี้ยังแว่วมาว่าความฮอตของครอบครัวนี้ส่งผลให้น้องพีน้องทีมีค่าพรีเซนเตอร์พุ่งสูงถึง 20 ล้านบาทเลยทีเดียว ล่าสุดประกาศข่าวดีว่ามีฝาแฝดคู่หญิงเพิ่มมาอีกคน ลูกๆตอนนี้มีอีก2คนในท้องตื่นเต้นขนาดไหนออย มันไม่ใช่ความตื่นเต้น มันเป็นความคาดคะเนอยู่ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอันใกล้ คือรู้แหละว่ามันจะวุ่นวายอย่างท้องแรก เราก็เตรียมใจไว้แล้ว แต่พอเขาออกมาจริงๆ ก็คือวุ่นวายกว่าที่เราได้วางแผนเอาไว้ และคิดว่าถ้าออกมาอีก2คนก็คงยิ่งกว่าที่เราคิดเอาไว้ แต่ก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าเดี๋ยวเขาก็โต คือจริงๆแล้วปฏิสนธิก่อน2คนนี้น้องพี่น้องทีบีม คือ2คนนี้เขาเป็นตัวอ่อนที่เก็บไว้ก่อนหน้านี้ จริงๆแล้วผมกับออยมีลูกยาก ก็ต้องไปหาคุณหมอให้ช่วย เราผ่านกระบวนการหลายๆอย่างแล้ว ออยจะมีปัญหาเรื่องไข่จะน้อย ก็เลยคุยกันว่าอยากจะเก็บไว้ก่อน เพราะอายุก็มากขึ้นทุกวัน ออยไม่ได้ทำครั้งแรกแล้วติด พี่วูดดี้เราทำหลายครั้งมากค่ะ ซึ่งพอมันไม่ติดก็ต้องนับหนึ่งใหม่หมดเลย ถ้าเราอยากจะมีลูกเพิ่มในวัยที่แก่ขึ้น ออยกลัวว่ามันจะไม่เหลือไข่ เลยปรึกษาคุณหมอว่าออยอยากจะเก็บเยอะๆ เพื่อให้เหลือตัวอ่อนที่พอจะใส่รอบถัดไปเลย เก็บรอบที่3ก็เลยฝากคุณหมอไว้ พอเก็บรอบที่4ก็ได้เป็นน้องพี่กับน้องทีมา ดังนั้นอันนี้ก็เป็นล็อตที่3นั่นเอง บีม แล้วคนก็ชอบถามว่าเราเลือกชายหญิงลูกด้วยหรือเปล่า ออยเราไม่ได้เลือก เพราะอย่างพี่ทีน้องพี่เขาเหลือมาแค่2ก็คือเป็นผู้ชายอย่างเดียว ส่วนล็อตนี้ก็เหลือแต่ผู้หญิงอย่างเดียว ฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้เลือกบีมจริงๆน้องพีกับพี่ทีถ้าคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเราก็จะหยุดแค่นั้นแหละ คืออยากมีชายและหญิง เมื่อวูดดี้พาบีมออยและเจ้าแฝดไปซื้อของให้น้องบีมจะพาเขาไปที่ไหนครับ โซนของเล่นหรอ เพราะเขาไม่เคยไปเลย ถ้าเขาไปคือโลกแตกแน่นอน ออย มันเป็นความตั้งใจของเรา เพราะของเล่นที่บ้านมันก็เยอะแล้ว ออยไม่อยากให้ลูกเวลาไปห้างทีไร ก็จะร้องขอไปที่แผนกของเล่น แล้วจะต้องได้อะไรบางอย่างกลับบ้าน ก็เลยไม่พาไป บีม พี่ทีเขาจะชอบอะไรที่ใช้สมาธิ ก็จะชอบต่ออะไรแบบนี้ ส่วนน้องพีจะชอบรถทัก อะไรที่แบบดูซิ่งๆ ต้องบอกว่าชุลมุนวุ่นวาย น้องทีและน้องพีตะลุยโซนของเล่นครั้งแรก ตื่นตาตื่นใจในการเลือกของเล่นให้กับน้องสาวแบบสุดๆ ทั้งสนุกสนาน และเอ็นดูความน่ารักของซุปตาตัวน้อย แต่ละช็อตทำเอาใจละลาย เรียกรอยยิ้มให้กับทีมงานและแฟนคลับอย่างมากมาย